ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ทางช่องคนเลี้ยงหอย สิพามาไต่หอยคือเก่าเด้อครับ เป็นหอยเชอรี่ครับ ครับ หน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับ ไต่ไปเลี้ยงคือเก่าครับ มีปลาครับ ปลาข่อ ไม่ใช่ นี่ครับ เอาหอยดีกว่าครับมื้อนี้ เอาหอยไปเลี้ยงดีกว่า บ่ค่อยหลายครับมื้อนี้มาไต่หม้องเก่า หอย ครับ โอ้ น้ำก็มันน้ำลดครับ หอยก็จักไปไสเบิดล่ะ เอาไปเลี้ยงไว้ให้เพิ่นใหญ่ครับตัวนี้ มันหายากแล้วครับ ซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้ก็เพิ่นก็เลี้ยงหลาย เอาไปเลี้ยงคือกันครับ อืม จับอยู่นำไม้คือเก่าครับ หม้องน้ำไหลก็จะอยู่ดีครับนี่ครับ หอยเกาะอยู่นำไม้ครับ โอ้ ยังมีอยู่ครับพี่ ยังพอได้อยู่มื้อนี้ นี่ครับ มีหลายอยู่เด้อครับ โอ้ แม่พันธุ์ก็มีครับหน่วยใหญ่ครับ น้ำ น้ำไหลก็สิอยู่หลายอยู่ครับ โอ้ หน่วยใหญ่อยู่ครับตัวนี้ โอ้ ไหลดีครับ โอ้ ไต่พร้อมครับ ได้บ่ทันหลายครับมื้อนี้ สงสัยสิเบิดล่ะ เพิ่นก็มาเก็บแหน่ครับ ใส่นำต้นเสาไฟก็มีครับ ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขออนุญาตเก็บหอยซะก่อนโทรศัพท์สิตกน้ำครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ